ศัตรู กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูทางนั้นไปกันเถอะ หมวกเลเวล4นี้จะลดศัตรูทางนั้นไปกันเถอะ กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว เจอศัตรู
กำลัง reload
กำลังยิง
ฉันไปแล้วนะ
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
กำลังถูกยิง ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลังยิงต่อ
เจอศัตรู Pathfinder กำลังมาแล้วสหาย
กำลัง reload
พบศัตรู
ระวังระเบิดอาร์คสตาร์ ศัตรูกำลัง reload กำลังยิงต่อสู้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า หมวกเลเวล4นี้จะลดเวลา skill ultimate พร้อมแล้ว ศัตรู กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload ฉันไม่ต้องการเงินทอง กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปมีฟีนิกซ์ตรงนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่ง skill ultimate พร้อมแล้ว เปิดใช้ Phase Chamber มีศัตรูอยู่ที่เราจะแตกแล้ว ฉันกำลังชาร์จกลับคอยระวังให้ดี พุ่งไปข้างหน้า ฉันถูกน็อก